กราบสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Mini World Block Art นั่นเอง แล้วก็มาอยู่ใน map หนีแล้ว หนีเกมออกจากคอมปะ หรือหนีคอมออกจากเกมวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะหนีคอม น่าจะหนีจากคอม น่าจะใช่นะทุกคนเราเข้าไปเข้าเกมดีกว่า โอ้นี่คือคอมใช่ไหมเนี่ย ไปคุณได้เข้าเกมแล้ว เดี๋ยว อันนี้มีป้ายอ่านด้วยนะทุกคน ขออ่านก่อน เกมที่1ชื่อว่าเกมหนีออกจากโรงงาน ยาพิษร้ายแรง แมปนี้ มี7เกม พวกเราต้องหนีออกจากคอมพิวเตอร์ให้ได้ อ๋อ วิตอนนี้มียาพิษด้วย ในกล่อง ถามว่าจะเก็บไหม ไม่เพราะว่า คนมัน โอ้ก็คนแบบ ขี้เกียจเก็บอะหรือไม่อยากเก็บ
กูลูกออกไปแล้วนะหน่อย
ยัง เมื่อกี้ โอ้1 นาทีแล้วอันนี้ อะไรเนี่ย เกม <laughs> ไม่ <laughs> ออก เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่เปิดไฟ
คือมัน
ลองแล้ว
แบบภาษา
ดูได้เปิดแต่เรา
แปลกๆเกมที่2ชื่อว่าเกมหนีลาวาในบ้าน อ๋อ อู้ save ได้ไหมนะอ๋อ save แล้ว มันมีเสียง <laughs> ไม่รู้ ตรงนี้อุ้ย เราไม่น่ามาเก็บอันนั้นเลยโอ้เราไม่น่าเก็บเราไม่น่าไม่เก็บนะเลย ตายชัวร์ๆทุกคน ตายแน่ๆอุ้ยอย่า save ไว้ดิ save ไว้ โอ้ย เกือบตายอ่ะคือเราอัดคลิปมันก็ยาก อะไรอ่ะ อ๋อไม่มีอะไร โอ้ไปยากจังวะเนี่ย ไปยากมากก็ดูจุด save ไปแล้วดูจุด warp ดิ มันขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะมีป้ายบอก เกมที่4ชื่อว่าเกมน้ำผึ้งร้ายแรงเดี๋ยวก่อนนะ ไอ้เกมนั้น เดี๋ยวกลับเข้าไปไม่ได้แล้วโอ้ไม่นะไม่ไปไม่เป็นไรไม่ต้องอ่านก็ได้ อุ๊ยเออตายเลย มันร้ายแรงจริงด้วย โอ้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  อึดอึดอุ้ยเกือบตาย เมื่อกี้มันก็จุ่มไม่ใช่เหรอมันน่าจะ ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ ไม่ค่อยร้ายแรง <laughs> เกมที่5เกมประตูเสี่ยงดวง เสี่ยงดวง โอ้โห แล้วใครจะไปรู้เนี่ยอันนี้มา ใช่ใช่ เราสามารถคลิกโกงได้ไหม คลิกโกงได้ไหม แง่หุย คลิกโกงไม่ได้หุยแต่เมื่อกี้มัน ไปได้ใช่ปะ อ้าหุยเมื่อกี้มันตก เฮ้ย เหมือนวิธีการโกงง่ายๆเลยอันนี้แหละ เกมอะไรครับเกมอะไร เกมที่6ชื่อว่าเกมหาปุ่ม อ๋อหาปุ่ม อ้าว นี่ไง ง่ายๆไม่ยากไม่ยากเลย ใช่มันไม่ยากเลยทุกคน มา เกมหาปุ่มมิติ โอ้มิติมากเลย <laughs> เกมที่7ชื่อว่าเกมหาปุ่มมิติข้างหน้าคุณคือจุด เดี๋ยวนะ ข้างหน้า คุณ อะไรวะข้างหน้าคุณคือจุดจบของแมปนี้แล้วนะ พูดแปลกๆมันอยู่ไหน โอ้หาทั่วๆเลย เฮ้ย ทำไมมันเจอง่ายจังวะ เดี๋ยวนะ ในที่สุดเราก็ชนะ แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย